เอาละผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็ด้วยอยู่กับผมเองผมเบคอนนกกันอีกเช่นเคยนะนี่วันนี้ผมเราก็จะมาเล่น map ผีกันนะครับผม
การของตำรวจ
โอเค map ตำรวจนะทำงานกลางกะดึกแบบผีตำรวจโอเคมาเราจะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนเลยนะ มาฉันมากูเปิดคลิปละ
มา อัดเลย
เอ้ ยกูเปิดคลิปแล้วมึงต้องแนะนำตัวเว้ยเข้าใจป่ะแนะนำตัวดิ กูขี้เกียจแนะนำตัวมึงละ
สวัสดีผมชื่อตำรวจ
มึงชื่ออะไรนะ
ตำรวจ
ตำรวจ เอ้ยกูเพิ่งแม่งหน้าจอค้างเลยอ่ะโอ้ยห้องรกชิบหายเลย ใครมึงทำงานแม่งไม่นี่เลย
เจ้านะไม่สม
โอ้นะ
เจ้านะไม่สมควรเป็นนะ
ภาพยังไม่ดาวน์โหลดเลยอะไอชัยยืนนิ่งแบบ AFK AFK โอ้ยห้องรกหมดเลย
เจ้าไม่
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะรับสายฉุกเฉิน
เป็นนัก
รับสายฉุกเฉินรับตรงไหนวะเนี่ยเหรอ หยิบ
เออ 911 มั้ง
911 คุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร เฮ้ยเอาว่ะแม่งมีโทรศัพท์ไอ้ตรงโทรด้วย <laughs> แม่งถือให้กู โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน
เอา Robux คุยเลย
ฉันอยู่ในพื้นที่2เอาล่ะเรากำลังส่งตำรวจไปยังโอเคกูขี้เกียจอ่าน <laughs> กด
ไปครับ
เอาบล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 าโอเคเขาบอกว่าเขาไปแล้ว เราต้องไม่เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไป รับรอสายด่วน เฮ้ยอะไรอ่ะ ฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกจับได้เพราะฆ่าครอบครัวและ ไล่หลบหนีออกจากคุกเขาถูกพบครั้งสุดท้ายที่เมือง ซิลเวอร์สโตนอะไรเอามึงไวเกินกูอ่านไม่ทันฮัลโหล รับสายฉุกเฉินไอ้ฉัน
โอ้ย
เอ้ยใครลำโพงแตกวะ ไอ้ชัยมึงหยุดลำโพงแตกดิ
เสียงดัง
เฮ้ยมันดังไอ้ชัย ไม่มึงแตกเหรอ โอ้ยไอ้ฉันดูดิสายแม่งไอ้ฉันดูดิแม่งไร้สายกูเดินไปได้ทุกที่เลยอะ <laughs> ถ้าแม่งมีสายแล้วแม่งยาวได้ขนาดนี้นะโอ้รับรองแม่ง คุยยันถึงสถานคุยยันถึงที่เกิดเหตุได้เลย
เออ
รอสายด่วนครับ
อ่า
โอเคมาเรารอสายฉุกเฉิน ฉันรับเลยฉันรับเลยฉันรับเลย โอ้ยสัตว์ห้องรกขนาดนี้แม่ง โอ้ยสัตว์ห้องรกขนาดนี้แม่งยังไอ้นี่ได้อีกเหรอวะเนี่ย
ปิดมันนี่
แล้ว เออใช่ปิดไมค์ก่อนไปนึง โอเค โอ้ my gosh
ไอ้นี่ก็โอ้โหจะทำเดิมใช่ไหมเนี่ย
ฉันอยู่ในพื้นที่สี่เอาล่ะฉันส่งตำรวจ ตำแหน่งของคุณอะไรวะกูอ่านไม่ทัน เดี๋ยวพื้นที่นั้นไม่มีอยู่
ชิบหาย
เอาเหี้ยกรรม มันน่าจะเป็นการ
แล้ว
ล้อเล่นน่ะ มันเหมือนว่าฉันจะไม่มีกระดาษ ถอดเสียงแล้ว ฉันคิดว่าฉันต้อง ไปที่โกดังโอ้อีกแล้วเหรอ
โกดังซัมเต
ฉันมาเร็ว
อยู่นู่นไปไหน เออ
เว้ยอะไรอะ
อะไร โกดังซัมเต เอ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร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 
แม่
อะไรอะไรฉันบอกว่าเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้กูไม่เห็นมันแหลก
แกไป อุ้ย
เฮ้ยฆาตกรมาเอากระดาษ
ว่า
มึงเอามาวางไว้ตรงไหนเนี่ยมึงมาวางตอนไหนแล้วเมื่อกี้มันไม่มีนะเว้ย เมื่อกี้มันไม่มีหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีอะเมื่อกี้ แล้วทำไมมึงจะทำอะไรมึงเป็นสารเหรอฮะ <laughs> ฉันรับสายเลย1911คุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร ฉันเป็นพยานในการปล้นชายติดอาวุธเพิ่งปล้นร้านค้า โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในพื้นที่หนึ่ง เราจะกำลังส่งตำรวจ โอเค เมื่อกี้ฉันเมื่อกี้เองเจออะไรวะ
เจอฆาตกรหน้าไหนเนี่ยแม่งวิ่งเข้ามาเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้กูไม่เห็นนะเว้ยมันกระตุกเมื่อกี้นะมันค้าง โอ้กวาดขยะ
อะไรวะเนี่ย
เราต้องไปเอาอะไรก่อนอ่ะ ฮะให้กูใช้มือเก็บเลยเหรอ
ไม้กวาดสังเตว่ะ
อ๋อใช้มือเก็บเลยฉันใช้มือเก็บเลย
แล้วไม้กวาดสังเตกู
มือสกปรกไอ้เหี้ย แล้วเผื่อจับโดนัทเข้าไปแม่งอร่อยเลยนะ <laughs> อูมามิ โอเค ดีดีขึ้น
ดีขึ้น
เพื่ออะไรวะเนี่ย ฉันต้องปิดคอมพิวเตอร์ปิดทำไมอ่ะ
ก็ปิด
อ๋อปิดเอานู้นอ๋อนึกว่าปิดไอ้ตรงนี้
เองปิดสองเครื่ ไป
สั่งไปสั่งไป
ข่าวระวังนะมีคนหลายคนที่หายไป
โอเคถึงเวลาปิดไฟแล้วกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
เอามึงบังกู เอ้ยมึงกดเองมามึงกดเลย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  เออ
ไปกันครับอ้าย
ออกเดี๋ยวแบตเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้ห่า14โอ้ สั่งไปอีกแล้วโอ้ย
ลองด่วน สายด่วนบ้านไป
โอ้ my gosh 191คุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเอาฉันมึงรับสายเหรอ
เออ หายไป
ว้ายยังไม่ตกใจหมดเลยไม่มีอะไร
หายตัวไปเป็นเวลา
กูเห็นถังขยะสีแดงกูเลยตกใจ
24 ชั่วโมง บ้าหรือเปล่าวะน่ะ
อะไรวะ อุ้ยเสียงอะไรวะไอ้ฉัน
กูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ จดอ๋อตอบโต้ตอบ ฉันจะไปดูที่ห้องน้ำถ้ามันสกปรกโอ้ my god toilet <laughs> เปิดไปมึงได้เจอ Skibidi Toilet
ตึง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  เฮ้ยมึงบังกูอะ
เอาไปดิ
ตรงตรงตรง ตรงตรง ตรงตรง ตึง ตึงตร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 ง
เลยกวาดเลยกวาดเลยกวาดเลย กวาดดิกวาดดิ
ไอ้นี่บิน
ไม่บิดไอ้สัตว์มึงก็กูก็อยู่ในห้องน้ำกับมึงเนี่ยกูจะบิดยังไง รันปึงดึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เอามึงไม่ปิดประตูห้องน้ำอ่ะ
ไอ้ชิบหายแม่งไม่ปิดประตูสองอันแล้วนะเนี่ย
อ้าวเชี่ยมันปิดไม่ได้แล้วตำรวจแม่งโคตรดีไม่ปิดประตูห้องน้ำไอ้เหี้ย ไม่ใช่
911
ฆาตกรแม่งได้โผล่มาจากส้วมไอ้เหี้ย Skibidi Toilet
แกไม่สมควรเป็นนักรบมังกร
อีกแล้วนะนักรบมังกรอีกแล้วนะ
โอ้โหใจเย็น
ฉันอยู่ในพื้นที่หนึ่งเอาฉันบอกเลยบอกเลยโต๊ดเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจเลย โอเคเรียบร้อย ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ไม่งั้นพวกมันจะตายโอ้มึ
ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ ห่วงต้นมากกว่างานอ่ะ
งจะโดนฆ่าตายแล้วมึงยังมีหน้ามาห่วงรดน้ำต้นไม้อีกเนาะ แม่งมึงได้ตายก่อนไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวรดตอนนี้เองชเวง ชวง
ขี้เกียจรดน้ำว่ะ
<laughs> รดน้ำจังวะ ดีตอนนี้รดน้ำต้นไม้ให้เรียบร้อยอ้าว
ตาย
เฮีย ไฟดับ
ไปอ่ะ
อีกแล้ว object แบบนี้กูโคตรเกลียดเลย
โอ้ my god ทำไมต้องเข้าไปในห้องนี้อีก
เข้าไปเถอะไอสัตว์อย่าเลี้ยงมาก เปิดดิ
โอ้ my god อย่างนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้ my ก็กูเข้าแล้วนะบ๊ายบาย
อ้าวไอเหนือ
มึงยังผิดกูเลยสัตว์
ไอ้สัตว์
ไหนตรงไหนอะ
ไอเหนือแม่งจะบิดอย่างเดียวเลยมึงกลัวอะไรมึงเกม
<laughs> แน่ใจเลยสัตว์มันเป็น ไม่ใช่มึงบิดกูตึงๆนะไอ้เหี้ย
มันก็แค่เกมมึงกลัวอะไรวะ ถ้ามึงกลัวหดตดหายกูจะไม่ว่าเลยนะ
โอ้แบบนี้อีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว
ก็มาเปิดไฟ
มึงเปิดดิ
What?
เฮ้ย
เปิด <laughs> บอกให้มึงเปิดไอ้สัส เร็วๆ
เอาได้ได้ได้บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ my god โอ้ my god
กูไปแล้วบ๊ายบายกูไปแล้วบ๊ายบายกูไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว วิ่งชิวๆอ่ะตอนเนี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูปีนแม่งเลย กูปีนแม่งเลย เมื่อกี้กูปีนเลยมึงเห็นปะ กำลังขอความช่วยเหลือ โอ้รออีกแล้วเหรอ แล้วประตูนั้นมึงไม่ปิดเหรอไอ้เหี้ย มึงไม่ปิดประตู
ประตูก็ไม่ปิดไอ้ควาย
โอ้ยตำรวจมึงเกมมึงดีเนาะไอ้เหี้ยกะจะให้ฆาตกรบุกเข้ามาฆ่าพวกกูเลยเหรอ
ซื้อปืนได้ไหมหนึ่งลูกเนี่ยซื้อได้ไหมฮะ
เออซื้อเลย เนี่ยโอ้ประตูข้างนอกแม่งยังไม่ปิดเลยเหี้ย ไม่รับโอ้ยเหี้ยอีกแล้ว
ไม่รับ
มึงไม่รับวะ
มึงตอบมา
เฮ้ยข่าวอะไรอีกแล้ววะเนี่ย แล้วก็เข้าวงหรือว่าพวกเขาถูกสถาน สงสัยให้รายงานทันที กูรายงานแล้วมึงไม่รับสายกู
มึงไม่รับอ่ะ
เหี้ยโคตรดี
มึงรับ รับไหม งั้น
งั้นนั่น
เออ
คือฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ล่าฉัน ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะกลับบ้าน มึงยังจะกลับเออกลับเถอะไอ้เหี้ยมาคนกลับไปหาลูกเมียมึงซะ
ยังจะ
<laughs>
ยังจะ มันมีคืนสาม
คืนสาม เฮ้ยขยะมันเฮ้ยกูว่ามันต้องมีฉากเอาขยะไปทิ้งแน่เลยไอ้เหี้ย
ไปที่ออฟฟิศ
กูเปิดแล้วนะไอสัตว์เครื่องปั่นไฟอ่ะมึงเอาถังขยะไปทิ้งเลย
ไปเปิดคอมพิวเตอร์
เปิดอีกแล้วแล้วมึงจะปิดทำไมวะ
เออ
ค่าไฟขึ้นนี่ <laughs> เสร็จสิ้น มึงจะเปิดทำไมในเมื่อไม่มีใครนั่ง
เสียงนั่นคืออะไร
เสียงนั่นคืออะไร เสียงเหมือนมาจากห้องน้ำ โอ ห้องอาบน้ำ
โอเค แล้วใครมันปิดประตูวะ มึงปิดเหรอ
ไม่ได้ปิดไอ้สัสกูไม่ได้ปิด
ฮะปิด
กูไม่ได้ปิด <laughs> มึงไปดิ พวกมันเป็นหนู
เอาพวกมันเป็น
อ๋อโอเค แล้วไปแล้วมันเป็นฆาตกรไอ้สัส เอ้ยมันจับมันกดไม่ได้
มึงปิดทำไมเนี่ย มาฆ่าหนูเลย
แล้วฆ่าหนูไอ้สัตว์ ตายไส้งอก
นะ
รอสายด่วน มาเดี๋ยวกูเล่นเกม เบสบอลเว้ยจุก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  กูเล่นเกมเบสบอลมึงทำงานเลยกูเล่นเกมเบสบอลเอง911คุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร โอ้โห
ชื่อเฉาเป๋า
โอ้โหย้อนยุค
ชื่อเฉาเป๋าจื้อ
ย้อนยุคไอสัตว์
ย้อนยุค
หรือว่าจะเป็นการล้อเล่นอีกอย่างนะ ฉันลืมไปแล้วว่าฉันต้องทิ้งขยะกูว่าแล้ว มึงไปเลย มึงไปเลย
กูไปปั่นไฟให้นะไอ้สัสอ้าว
กูก็ไปกับมึงนะเว้ย แล้วมึงก็บิดกู
แต่กูไป
มึงไปดิกด
มึงอ่ะหยิบ
มึงไอ้หยิบกู กู
อะไร
สับไปหยิบกระดาษมาให้นะ
อ้าวได้กูไปปั่นไฟให้มึงนะ
เออไปหยิบดิ หยิบดิเอ้ยหยิบ
เอากูสั่งไปปั่นไฟอ่ะ
หยิบดี เฮ้ยฮัลโหลหยิบ
อะไร
ตอนที่มึงไปปั่นไฟกูก็เป็นคนไปเปิดแล้วมึงก็หลอกล่อให้กูไปเปิดแล้วมึงก็เปิดแล้วมึงก็บิดกูตึงๆ มันต้องไปทิ้งตรงไหนอ่ะ เฮียกู ทิ้งก็ได้เฮียไปกับกูด้วยนะ โอเคมึงเก็บเลยมึงบังกูมึงเก็บเลย เก็บดิ มึงบังกูมึงไปเก็บเลยนะ เอาไป เอาไปด้วยกันไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย
เหี้ยฆาตกรวิ่งผ่านหน้า โอ้ยเหี้ยคนดูมันคงตกใจไอ้เหี้ย ใครไม่ได้ตรงนี้กูไม่ตลกนะไอ้สัตว์ ทิ้งไหนอะ
ทิ้งไหน กูทิ้งนู่น
โอ้โหทิ้งอย่างไกล
แต่เขาให้ออกมาทางนี้ไง
รันตึงดึงดึงดึง รันตึงดึงดึงดึงตึงดึงดึงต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 ึง
ไอ้หมา
กูปิดประตูเลย กูปิดประตูกูปิดประตูฉันปิดประตูเร็วๆปิดประตูปิดประตู
โอ้ยควาย
ปิดประตูเร็วๆ
โอ้ยโง่อ่ะ
ปิดประตู
กลัวแล้วมึงเนี่ย
คุณ เฮ้ยอะไร ไม่สามารถ ซ่อนได้
เอาหาที่ซ่อนแต่จะซ่อนตรงไหนอ่ะไปแล้วกูไม่อยู่
กูก็ไม่อยู่เหมือนกันกูไปด้วย หนีไอ้สัตว์หนีเชื่อกูเฮ้ยเดี๋ยวฆาตกรมันอยู่ในรถฆาตกรมันอยู่ในรถเชื่อ อ่ะ ไปไปก็ไป
ไม่เชื่อ
มันไปกับกู
เร็ว เร็ว
ฉันมึงเสร็จยังกดยัง โอ้มึงไม่กดอ่ะไอ้เชี่ยตาย โอเคกดละ อ้าวเรียบร้อยรถไฟไหม้ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> รถไฟไหม้
ฆาตกรหน้าตรงเข้ามา วิ่งหน้าตรงเข้ามาเลยอ่ะไม่
เออ โอ้ยเหี้ยฆาตกรไฟไหม้เหี้ย
ฆาตกรวิ่งมาแบบหน้าตั้งเลยเว้ย
เอาฆาตกรไปไหนอะเอามึงออกแล้วเหรอ
มันกำลัง teleport
โอ้ทำไมมันไม่ teleport ให้วะ
นึกว่าจะขับรถหนีที่ไหนอ่ะ
เออ เดี๋ยวกูปิดคลิปก่อนนิดนึง โอ้อากาเอาก็ต้องเอาละผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าหลอนใช้ได้นะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากเล่นเกมนี้แล้วก็แบบอยากบิดเพื่อนตึงๆนะผมแบบเหมือนที่ผมบิดเพื่อนตึงๆคือไปทิ้งขยะด้วยกันนั่นแหละก็คือ ผมบิดนั่นแหละเออบิดมันอะ <laughs> เหลี่ยมมันเคยบิดผมนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคไปแล้วบ๊ายบาย